สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชายผู้เกิดมาเพื่อหยุดลูกฟุตบอล ชายผู้ได้รับฉายาว่า กวินบินได้ จากปฏิกิริยาอันน่าทึ่งของเขา เขาคือหนึ่งในสี่จตุรเทพแห่งยุคทองของเมืองทองยูไนเต็ด คือกัปตันทีมชาติไทยผู้เป็นแบบอย่าง และคือผู้รักษาประตูชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เซ็นสัญญาและลงเล่นในลีกฟุตบอลอาชีพของยุโรป ตอง กวินทร์ธรรมสัจจานันท์ สำหรับแฟนบอลไทย ชื่อของกวินไม่ได้เป็นเพียงผู้รักษาประตูฝีมือดีคนหนึ่ง แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความฝัน ความมุ่งมั่น และความไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของเขาคือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยจุดสูงสุดของความสำเร็จ การเดินทางตามฝันที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา การต่อสู้กับอาการบาดเจ็บที่เป็นเหมือนฝันร้าย หนึ่ง. กำเนิดกวินบินได้ เพชรเม็ดงามจากรั้วราชประชา เรื่องราวของยอดผู้รักษาประตูผู้นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ กรุงเทพมหานคร กวินทร์ธรรมสัจจานันท์ หรือตอง เริ่มต้นฉายแววการเป็นผู้รักษาประตูที่โดดเด่นมาตั้งแต่สมัยเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่เกินวัย และปฏิกิริยาที่ว่องไวเป็นพิเศษทำให้เขาเป็นที่จับตามองตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังอาชีพครั้งแรกกับสโมสรเก่าแก่อย่างราชประชาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี และในปีถัดมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็ได้ย้ายมาร่วมทีมที่กำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังไทยในอนาคต นั่นคือเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ด ชื่อในขณะนั้น การย้ายทีมครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์กวิน fever อย่างแท้จริง กวินในวัยเพียง สิบแปด ปี สามารถยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมได้ทันที และพาทีมเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และในปีแรกบนลีกสูงสุด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขานำทีมน้องใหม่อย่างเมืองทองผงาดคว้าแชมป์ไทยลีกได้ทันที พร้อมกับสร้างสถิติเป็นผู้รักษาประตูที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก ชื่อของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศในชั่วข้ามคืน สื่อมวลชนและแฟนบอลต่างตั้งฉายาให้เขาว่า กวินบินได้ หรือเทพกวิน จากความสามารถในการพุ่งปัดลูกยิงที่สวยงาม และดูเหมือนจะบินได้จริงๆ สอง. ยุคทองของกิเลนผยอง หนึ่งในสี่จตุรเทพ กวินไม่ได้เป็นเพียงผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม แต่เขาคือรากฐานและกำแพงเหล็กที่ทำให้เกมรุกอันดุดันของเมืองทองในยุคนั้นเล่นได้อย่างไร้กังวล เขาคือหนึ่งในสี่แกนหลักที่ถูกยกย่องว่า สี่จตุรเทพ หรือ The Fantastic Four ของเมืองทองยูไนเต็ด รวมกับธีรศิลป์แดงดา ธีราทรบุญมาทัน และชนาธิปสงกระสิน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพัน ห้าร้อยหกสิบ กวินคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่เมืองทอง เขาพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึง สี่ สมัย และแชมป์ลีกคัพอีก สอง สมัย เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร้ข้อกังขา คุณสมบัติที่ทำให้กวินแตกต่างจากผู้รักษาประตูคนอื่น คือความเป็นผู้นำ เขาสามารถสั่งการแผงหลังได้อย่างเด็ดขาด มีความนิ่งเกินวัย และที่สำคัญคือ winning mentality หรือจิตใจของผู้ชนะ เขามักจะทำผลงานได้ดีเสมอในเกมใหญ่ ๆ และมีการเซฟสำคัญสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนผลการแข่งขันให้ทีมได้นับครั้งไม่ถ้วน ภาพที่แฟนบอลจดจำได้ดี คือเสียงตะโกนสั่งการจากปากของเขา การพุ่งออกมาตัดบอลที่เด็ดขาด และปฏิกิริยาการป้องกันประตูที่น่าเหลือเชื่อครั้งแล้วครั้งเล่า เขาไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตู แต่เขาคือกัปตันทีม ทั้งที่มีและไม่มีปลอกแขน และคือทุกสิ่งทุกอย่างของเมืองทองยูไนเต็ดในยุคนั้น แต่ในหัวใจของเด็กหนุ่มที่ประสบความสำเร็จท่วมท้นในประเทศแล้ว ยังมีความฝันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นรออยู่ ความฝันที่ชื่อว่ายุโรป สาม. สู่ยุโรป การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ที่ โอ เอช Leuven ความฝันของผมและเป็นความฝันของคุณพ่อ คือการได้เห็นผมไปเล่นฟุตบอลที่ยุโรป นี่คือคำพูดของกวินในวันแถลงข่าว ในวันที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดข่าวที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อ โอ เอช Leuven สโมสรในลีกระดับ สอง ของประเทศเบลเยียม ซึ่งมีกลุ่มบริษัท King Power เป็นเจ้าของ ได้ประกาศซื้อตัวกวิน ธรรมสัจจานันท์ไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการ นี่คือการซื้อขายผู้รักษาประตูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย และที่สำคัญกว่านั้น กวินได้สร้างประวัติศาสตร์ เป็นผู้รักษาประตูชาวไทยคนแรก ที่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรในลีกยุโรป การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นการเดินทางเพื่อทำตามคำสัญญาและความฝันของคุณพ่อ ที่อยากจะเห็นลูกชายคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลก มันคือการแบกความหวังของคนไทยทั้งชาติไว้บนสองบ่าและสองมือของเขา กวินเดินทางสู่เบลเยียม ดินแดนที่เขาไม่คุ้นเคย ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่าง และที่สำคัญคือสไตล์ฟุตบอลที่หนักหน่วงและรวดเร็วกว่าที่เขาเคยเจอ ลูกยิงของนักเตะยุโรปนั้นทั้งแรงและเร็วกว่าไทยลีกหลายเท่าตัว เขาต้องปรับตัวและยกระดับตัวเองอย่างหนักเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง และเขาก็ทำได้ กวินได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงให้กับทีมในหลายนัด และโชว์ฟอร์มการเซฟได้อย่างน่าประทับใจ พิสูจน์ให้เห็นว่าผู้รักษาประตูจากประเทศไทยก็มีดีพอที่จะเล่นในยุโรปได้ แต่แล้วอุปสรรคที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลก็เริ่มเคลือบคลานเข้ามาหาเขา สี่. ฝันร้าย การต่อสู้กับอาการบาดเจ็บไม่รู้จบ การค้าแข้งในยุโรปของกวินต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบที่หนักหนาที่สุด นั่นคืออาการบาดเจ็บ มันเริ่มต้นจากอาการบาดเจ็บที่เท้า ซึ่งทำให้เขาต้องพักรักษาตัวไปนานหลายเดือน และเมื่อเขากำลังจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดี อาการบาดเจ็บก็ตามมารบกวนเขาอีกครั้งแล้วครั้งเล่า มันเป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุด การต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมลงซ้อม และแข่งขันจากข้างสนาม คือช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่ง ลองจินตนาการดูสิครับ การต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดทางร่างกายเพียงลำพังในต่างแดน การต้องต่อสู้กับความผิดหวังและท้อแท้ในจิตใจ การต้องพยายามเรียกความฟิตกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันก็เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งเขาไว้เสมอ แม้ในช่วงสั้นๆ เขาจะถูกส่งไปให้คอนซาโดเลซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นยืมตัว เพื่อหวังว่าจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้น และได้ร่วมงานกับเพื่อนซี้อย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ แต่โอกาสก็ยังมีจำกัด และอาการบาดเจ็บก็ยังคงเป็นเงาตามตัว แต่ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำชีวิตค้าแข้งของเขา พายุลูกที่ใหญ่และโหดร้ายที่สุดในชีวิตจริงกำลังจะพัดเข้ามาโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว ห้า. การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ บททดสอบหัวใจที่แสนสาหัส ในช่วงปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่กวินยังคงต่อสู้กับอาชีพค้าแข้งที่เบลเยียม เขาก็ได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิต คุณพ่อประมวลธรรมสัจจานันท์ผู้เป็นแรงผลักดัน เป็นเหมือนเงา และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ หลังจากต่อสู้กับโรคร้ายมานาน หัวใจของชายที่แข็งแกร่งดังกำแพงเหล็ก ได้แหลกสลายลงในพริบตา ความฝันที่เขาไล่ล่าในยุโรป คือความฝันของคุณพ่อ แต่วันนี้คนที่เขาอยากให้เห็นความสำเร็จมากที่สุด กลับไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว กวินบินด่วนกลับมาประเทศไทย เพื่อร่วมพิธีศพของคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะต้องบินกลับไปทำหน้าที่ที่เบลเยียมต่อทั้งน้ำตา มันคือช่วงเวลาที่บีบหัวใจอย่างที่สุด และทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เขาจะยังสู้ต่อไปเพื่ออะไร ในเมื่อแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดได้จากไปแล้ว แต่กวินก็ได้แสดงให้เห็นถึงหัวใจที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์ เขายังคงกัดฟันสู้ต่อ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อดวงวิญญาณของคุณพ่อที่เฝ้ามองเขาอยู่บนฟ้า เขาเปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นพลัง และยังคงมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ต่อไป หก The Return of the Legend การกลับมาสู่บ้านเกิด หลังจากต่อสู้อย่างสุดหัวใจบนแผ่นดินยุโรปมานานเกือบ สี่ ปีเต็ม ในที่สุด กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ก็ได้ตัดสินใจเดินทางกลับสู่ประเทศไทยอีกครั้ง โดยสโมสรแรกที่คว้าตัวเขากลับมา คือการท่าเรือ เอฟ ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกลับมาครั้งนี้ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเหมือนก่อนไปยุโรป แต่ประสบการณ์ ความเป็นผู้นำ และความเป็นมืออาชีพของเขายังคงล้ำค่า และเขาก็ได้ช่วยยกระดับทีมได้อย่างมาก และแล้วฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาที่แฟนบอลกิเลนผยองรอคอยก็มาถึง ตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ได้ย้ายกลับมาสู่บ้านที่สร้างชื่อให้เขาอีกครั้ง เมืองทองยูไนเต็ด มันคือการกลับมาที่อบอุ่นและมีความหมายอย่างยิ่ง การได้กลับมาสวมเสื้อเบอร์หนึ่งของทีมที่เขารักอีกครั้ง การได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ร้องเพลงเรียกชื่อเขาเสมอมา มันคือการปิดฉากการเดินทางไกล และการกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่สวยงาม บทสรุป มรดกของกวินทร์ บินได้ มากกว่าแค่ผู้รักษาประตู ตลอดเส้นทางในนามทีมชาติไทย กวินทร์คือเสาหลักที่ทีมขาดไม่ได้มาโดยตลอด เขาติดทีมชาติมาตั้งแต่ชุดเยาวชน คว้าแชมป์ซีเกมส์ และก้าวขึ้นมายึดมือหนึ่งในทีมชาติชุดใหญ่ยาวนานนับทศวรรษ พร้อมกับได้รับเกียรติให้เป็นกัปตันทีม ผู้นำทัพช้างศึกต่อสู้ในเวทีระดับนานาชาติมากมาย เรื่องราวของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ สอนอะไรให้กับเรา มันสอนให้รู้ว่าการไล่ตามความฝันนั้นสวยงามเสมอ แม้ว่าปลายทางอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ทุกอย่างก็ตาม การที่เขากล้าที่จะออกจาก comfort zone ที่ยิ่งใหญ่ในเมืองไทย ไปเผชิญกับความท้าทายในยุโรป มันคือความกล้าหาญที่ควรค่าแก่การยกย่อง มันสอนให้รู้ว่า หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด การลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าจากอาการบาดเจ็บ และการยืนหยัดขึ้นได้หลังจากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ คือเครื่องพิสูจน์ถึงสภาพจิตใจที่ไม่ธรรมดาของเขา และที่สำคัญที่สุด เขาคือต้นแบบของความเป็นมืออาชีพ ทั้งในและนอกสนาม เขาคือแรงบันดาลใจให้ผู้รักษาประตูรุ่นน้องและเด็กๆทั่วประเทศ ให้กล้าที่จะฝันและทุ่มเททุกอย่างเพื่อไปให้ถึงฝันนั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉายากวินทร์ บินได้ จะยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลไทยตลอดไป เขาไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูที่บินได้ แต่เขาคือตำนานที่สอนให้เราบินตามความฝันของตัวเอง แม้จะต้องผ่านพายุที่หนักหนาแค่ไหนก็ตาม